สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วง Q&A กับหมอแบงค์ค่ะ สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคำถามที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะเลยก็คือทำ Ulthera ไปแล้วยังต้องฉีดสารกระตุ้นคอลลาเจนอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากคุณหมอกันค่ะ
สรุปง่ายๆนะครับก็คือยังต้องทำอยู่นะครับเพราะว่าทั้งสองเทคโนโลยีเนี่ยมันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแตกต่างกันตัวหนึ่งนะครับเราไปโฟกัสที่ชั้น SMAS นะครับหรือชั้นที่เป็นคอลลาเจน rich layer นะครับเพื่อให้มีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้นและทำให้ผิวเกิดการยกตัวขึ้นมานะครับซึ่งอยู่ค่อนข้างลึกนะครับส่วนสารกระตุ้นคอลลาเจนนะครับเราฉีดเข้าไปบริเวณชั้นใต้ผิวหนังนะครับเพื่อไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนบริเวณใต้ผิวหนังผิวกระชับขึ้นผิว firm ขึ้นมันก็เลยเกิดการยกตัวขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า ทำอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหมแนะนำทำทั้งสองอย่างนะครับเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ
ลูกค้าท่านไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องความงามนะคะ สามารถทักเพจมาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่คลินิกได้เลยนะคะ เดี๋ยวมินจะรวบรวมคำถามมาถามหมอแบงค์ให้อีกทีค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ